สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Labyrinth Pocong สอง นั่นเอง ซึ่งเป็นเกม ผีเอ่อถุงห่อศพนะครับท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นภาคสองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็น เกมออกใหม่เลยนะ ผมก็เลยจะลองมาเล่นดูว่ามันจะน่ากลัวมากน้อยเพียงใด ผมได้ลองเล่นนิดๆหน่อยๆแล้ว วันนี้ก็จะมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง อืม รู้สึกว่าเราน่าจะเผลอเข้ามาในเหมืองหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละท่านผู้ชมเราตกลงมา แล้ว <coughs> เราก็เจอ นี่ไง เราก็เผลอหลับไปสักพักหนึ่งแล้วผมก็ลืมตาขึ้นมา ในอุโมงค์เน่าๆแห่งหนึ่งที่นี่น่าจะเป็นเหมือง หรืออุโมงค์อะไรต่างๆแน่ๆเลย ซึ่งแน่นอน มันก็ตกใจเหมือนกันนั่นแหละ ดูบรรยากาศที่นี่สิครับ ผมไม่แน่ใจเลยว่าผมจะรอดไปได้อย่างไร เจอดีนี่ทำไงดีวะเนี่ย โอ้ย มีอยู่สองที่ขวาร้ายซ้ายดี ขอไปนี่ก่อนครับ ผมยังไม่อยากเจอดี ผมรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางออก หรือเปล่า เฮ้ย ทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ เฮ้ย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 โอ้ยนั่นไงทางออก โอ้ย easy จัด เจอทางออกแล้วไม่มุดก็บ้าแล้ว ถ้าเดินไปตรงผมว่าเจอดีแน่ๆเลย โอเค ไปดูต่อด่านที่สองกันเลยนะครับผมมันนี่ easy เหมือนกัน นี่แหละ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วแหละ ให้ตายเถอะซาร่า ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ที่นี่มันมีความเป็นมายังไง ทำไมผมถึงได้มาอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ผมจะต้องเดินไปก่อน ค่อยๆหันซ้าย หันขวา มองหน้ามองหลังนิดๆ มันมีอยู่สองประตูให้เลือก ผมขอไปตรงนี้ ดีกว่านะ ทำไมเสียงผมเปลี่ยนไปล่ะ มีแน่ๆว่ะ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ย มัน มันเด้งเลยมา มัน มันเด้งขึ้นมาเลยนะ นั่นไง เฮ้ย นี่แหละ นี่คือทางออกของสวรรค์จริงๆ ให้ตายเถอะ ไปต่อกันเลย อืม ไปตรงไหนดีครับ ขวาร้าย ซ้ายดี ไปตรงนี้ดีกว่า มันอาจจะมีดีที่สุด เฮ้ย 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 ทำไมมัน เฮ้ย เฮ้ย เฮีย เฮีย เฮ้ย ถ้าเจอต้องรีบหันหน้านะ ถ้าเรามองนานนะมันก็จะกินเราเดสมอลเล่แน่ๆเลย เส้นทางนี้ไม่แน่ใจว่าไปที่ไหน แต่เส้นทางนี้น่าโอ้โอ้โอ้มันอัปเดตเว้ย ผีอัปเดตเว้ย ผีอัปเดตเว้ยจ้า ตรงนี้แหละสิ่งที่มันไม่ได้อัปเดตมาอย่างหนึ่งคือไล่ตาม ไม่เหมือนในภาคนะมันไล่ตามไง เฮ้ย เฮ้ย ให้ตายดุนดิ ดูจากสภาพที่นี้แล้วนะ ผมไม่แน่ใจแล้วผมจะต้องไปที่ไหน มาเหลือ เอ้า ที่นี่มันทางตันนี่หว่าท่านผู้ชม ดู มันตันนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย ทางตันเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ด่านที่สามมีตันด้วยเว้ย ตรงไหนวะที่ผมเจอเมื่อกี้ก่อนหน้านู้นแหละ ตรงนี้มีที่หรือเปล่า มันเป็นใครมาขุดอุโมงค์แบบนี้ไว้ว่าปะ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ในตัวเรื่องเนี้ยในเกมเนี้ยนะฮะ ก็คือว่าเราเป็นผู้หลงทางนั่นเอง เผลอตกลงมาในเหมือง เหมืองอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ อันนี้เหรอ ว่าไม่ใช่นะ ใช่ปะวะ นี่แหละ อ้าว ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่กลับมาด่านเดิม นี่ด่านที่สามครับ นี่ด่านที่สามนะ ยังไงวะเนี่ย ชักจะพิกลพิกลแล้วเว้ย โอ้ย ตรงนี้ไปแล้วเจอว่ะ ผมว่าเจอ ตรงนี้ก็ไปแล้วเจอ เหมือนกัน เจอเหมือนกันแหละ โอ้โห มีอยู่สามทางให้เลือก แล้วคุณจะเลือกทางไหน ด้านนี้ ด้านแรก ทางแรกก็คือ มันมีทางแวะนิดหนึ่ง อันนี้ตรงไปเลย นี่ก็เป็นทางเลี้ยว สำหรับผมนี่ตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลยแล้วดีสุด ว้ายเหี้ย ตรงไปเลยไม่ได้ อีกประตูหนึ่งตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละน่าจะว้า โอ้ย ตรงไหนวะ นั่นหรือเปล่า นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละมั้ง หรือเปล่าวะ เอ้ย ตรงนี้มันทาง ทางมานี่หว่า โอเค ตรงไหนที่เราไปแล้วนะ สองทางนี้เนาะ ตรงนี้เราอ้อม ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีอยู่ เราไปหมดแล้วเนาะ เอ้ย เหลือตรงนี้ครับ เหลือตรงนี้ยังไม่ไป เฮ้ย เออ นี่แหละ ดูความกว้างของรูนี่สิ อุโมงค์นี้ ผมว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดี ดูจากทรงแล้วนี่ ผมว่าน่าจะเจอดีๆแน่ๆเลยเว้ย เป็นไงเป็นกันละเว้ย วินาทีนี้ เออ นี่แหละ นี่มันมาไกลผมว่าทางออกชัวร์ เอ้ย นั่นไง เจอทางออกแล้วจ้า เจอทางออกแล้วหนึ่ง โอเค ได้เวลาเข้าไปแล้ว ไปต่อกันเลยครับ ตอนนี้เป็น เอ้า ยังอยู่ในโหมดด่านที่สามอีกเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ครับ มันไปเรื่อยๆนั่นแหละ รอดูก่อนว่าผมจะเจออะไรเด็ดๆดีๆในเกมนี้หรือเปล่า เออ มีอยู่สองทางให้เลือก เส้นทางนี้ก็คือทางตันไว้หลอกถ่วงเวลา ส่วนเส้นทางนี้สิ มันมีที่ให้ไปด้วยนะ ตรงนี้มัน เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ให้ตายเถอะ เฮ้ย ตรงไปเลยเนี่ย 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 ยิ่งเราผ่านไปเรื่อยๆ มันก็ยิ่งไกลขึ้น จะหลอกกูปะเนี่ย จะอ้า อ้า ไม่ได้ ไอ้ตายสิ ตอนนี้ผมต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้วอะ เส้นทางนี้ผมยังไม่ลองไปดูเลย หรือว่าเป็นเส้นทางที่ผมมาแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะ โอเค ได้เวลาเดินมุดไปตรงนี้แล้ว ประเด็นคือเวลาเราไปเนี่ย เราไปได้นะ เฮ้ย คุ้นๆจัง เฮ้ย ไม่ใช่ที่เรามาเมื่อกี้ป่ะ เฮ้ย ที่เรามาตัวนี่ ที่เรามาครับท่านผู้ชม คือประเด็นคือยิ่งไปไกลเนี่ย มันจะหาไอ้นี่ยากครับท่านผู้ชม ว้า ไปนี่แล้ว ไปนี่แล้วแม่งเอ้ย นี่ล่ะ เออ ไปนี่แล้ว ไปนี่แหละ นี่แหละ ที่จะเจอ หรือเปล่านะ เส้นคดเคี้ยวอย่างนี้ไม่แน่ใจเลยนะ เออ โล่งๆอย่างนี้ค่อยว่าหน่อย เนี่ยเกลียดช่วงทางแวะนี่มากเลยนะ ว้าย หน้ามันขาวจั่วเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ดีเอาซะเลย เริ่มใหม่สิ มันให้เราเลี้ยวมาตรงนี้ ผมจะจำได้นิดหน่อย คือมันจะยากอย่างนี้ครับ เวลาเราผ่านด่านใช่ปะ มันไอ้นี่ครับท่านผู้ชม เวลาเราผ่านด่านแล้วด่านต่อไปมันจะยิ่งไกลขึ้น ตรงนี้เป็นที่ที่เราไปแล้ว ไปแล้วเราเจอดี เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปอีก เพราะผมไม่อยากเจอดี ผมอยากเจอคนดี งอ คราวนี้หรือเปล่า คราวนี้แน่ๆเลยอะครับ ให้ตายเถอะครับ วันนี้จะขอพูดว่าเสียงนิ่มๆนิดนึงนะครับ ขอเปิด เปิด เปิดประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ประสบการณ์หรอ ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วไงต่อ หัวเราะแค่นี้มันก็ไป ว่างั้น เฮ้ยไม่เอาสิครับ อย่างนี้ไม่ดีเลยอะครับ ทำไงดีอะครับ ทำยังไงถึงจะออกไปจากที่นี่ได้ล่ะจ๊ะฮะ ทำไงดี ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละมีที่ให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มีที่ให้เลือกเยอะ เออ คุ้นๆจังเลย คุ้นๆจังเลย ไม่คุ้นแล้วแหละ สองทางนี้แล้ว ไปนี่ก่อนนะ ถ้าไปตรงนี้แล้วไม่เจอเนี่ย ก็ค่อยไปตรงเมื่อกี้แหละ แม่มึง แม่มึงเอ้ย ให้ตายเถอะ ตรงไหนวะเมื่อกี้ นี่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 แหละ นี่แหละ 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 ให้ตายเถอะครับ ขอเข้าไปนะครับคนดี ขอเข้าไปนะจ๊ะคนเก่ง นะครับ ไม่งอแงนะครับ ว้ายเหี้ย โอ้ยโดนครับ โดนแล้วครับ โคตรเจ็บเลยครับ โอ้ย โอเคนะฮะ เอาเป็นว่านะครับผมใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผม คลิปหน้าเกมหน้านะครับผมจะเป็นอะไรนะฮะ อย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนนะครับ รักนะครับ รักนะ นะ รักนะ